มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งดงามมาก เมื่อมาดามแป้งและแอฟ ร่วมเฟรมคู่ ชาวเน็ตสงสัยคุยภาษาอะไรกัน เป็นอีกหนึ่งสาวสวยอมตะนะคะ ที่มองยังไงก็ไม่เคยเบื่อเลยค่ะสำหรับโค้ชหญิง ทีมฟุตบอลชื่อดังอย่างมาดามแป้ง นวลพรรณล่ำซำ ถึงแม้ว่าในตอนนี้อายุจะเข้าสู่วัย ห้าสิบสี่ ปีแล้ว แต่ว่าสำหรับมาดามแป้งแล้วอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นค่ะ ล่าสุดนะคะใน อินสตาแกรม ของมาดามแป้ง ได้โพสต์ภาพคู่กับแอฟ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่ารักน้องสาวคนนี้มากๆ ซึ่งใน อินสตาแกรม ของแม่แอฟนะคะ ได้โพสต์ภาพเช่นกัน พร้อมแคปชั่นที่ว่า เจอกันทีไร แอฟ ได้แรงบันดาลใจดีๆ โดยเฉพาะการทำประโยชน์เพื่อสังคมเสมอ รักและก็เคารพพี่แป้งมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสองพี่น้องที่มีความสวยงามทั้งหน้าตาแล้วก็กริยามารยาทเรียบร้อยจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ